สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนภาษาอังกฤษอ่านแปลนะคะ และมีในเรื่องของการเขียน First impression is very important. ตรงนี้จบประโยคนะคะ First impression is very important. ความประทับใจครั้งแรกมีความสำคัญมาก แต่ว่าความประทับใจก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นครั้งแรกเสมอไปนะคะ ความประทับใจจากการร่วมงานกัน ซึ่งแม้จะมีการร่วมงานกันหลายครั้งหรือที่ทำงานเดียวกันหรือปฏิสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนๆที่สถานศึกษานะคะ วัยทำงานและวัยเยาวชนเด็กและเยาวชน This is because our ability to project the right image would enable us to pursue our goals.
No.
แปลว่าอะไรคะ เนื่องมาจากความสามารถของเราในการสร้างภาพลักษณ์ถูกต้อง จะช่วยให้เราสามารถไปถึงเป้าหมายของเราได้ อย่างเช่นเราทำงานร่วมกันนะคะ ทั้งเด็กเยาวชนและวัยทำงาน So, which characteristic which characteristic is the most important in the first meeting? อ่าเป็นคำถามว่าอะไรคะ เอาถ้าเช่นนั้น หรือดังนั้นคุณลักษณะใดที่มีความสำคัญที่สุดในการพบกันครั้งแรกล่ะ อันนี้ก็คือว่าเป็นเป็นประสบการณ์หรือว่าอาจจะเป็นงานวิจัยนะคะ หรือสิ่งที่นักจิตวิทยาเขาได้ทดสอบทดลองดูในเรื่องของความคิดของมนุษย์นะคะ So Character ของเราก็แล้วแต่สถานการณ์ด้วยนะคะ แล้วแต่อาชีพบทบาทหน้าที่ที่เรารับผิดชอบ Character ของเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ตามสถานการณ์ต่างๆนะคะ ภาษาอังกฤษว่าอย่างไรนะคะ ทวนนะคะ So which characteristic is the most important in the first meeting? นั่นคือคำถาม จบประโยคนี้นะคะ ถามประโยคนี้เป็นการย้อนถาม เนื่องจากว่าเป็นข้อสอบ reading การอ่านนะคะ แล้วก็เป็นการ translate การแปล ดังนั้นคุณลักษณะใดที่มีความสำคัญที่สุดในการพบกันครั้งแรกล่ะ คำถามก็ประมาณนี้ แต่เวลาที่เราแปลเป็นภาษาไทย เราเขียนเป็นภาษาไทยเราไม่ได้ใส่เครื่องหมายคำถามนะคะ นักศึกษาท่านใดที่ต้องทำข้อสอบอัตนัยนะคะ การเขียน อ่ามาดูนะคะ อาจจะเป็นการวิจัย เพราะว่าบทความนี้มีในเรื่องของอะไรคะ จากการสำรวจ จากการสำรวจนี้เป็นหลักสถิตินะคะ จากการสำรวจสิ่งที่มีความสำคัญที่สุดคือลักษณะทางกายภาพ According to a survey, the most important is physical appearance.
ต่อจากเมื่อสักครู่นี้นะคะเรา จะใช้เป็นดูเครื่องหมายการใช้ด้วยนะคะ เมื่อเป็นเครื่องหมายคำถาม แต่เวลาที่เราเขียนเป็นภาษาไทยนะคะเราไม่ต้องใส่เครื่องหมายคำถามแล้วก็มาขึ้นต้นประโยคนี้นะคะ according to a survey ข้อสอบเขียนนะคะจะต้อง ดูที่เครื่องหมายด้วยอ่ะคอมมาตรงนี้นะคะจบ ในเราก็จะมีประโยคย่อยเราจะมีประโยค ประโยคขยาย เวลาทำข้อสอบเขียนนะคะอัตนัยจะต้องดูเครื่องหมายด้วยใส่เครื่องหมายด้วยนะคะถ้าเป็นใส่เครื่องหมายคอมมาเช่นนี้นะคะขึ้นต้นประโยคตรงนี้ จะเป็นตัวพิมพ์เล็กแต่ถ้าใส่จุด full stop แปลว่าจบประโยคก็จะต้องขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์ใหญ่นะคะนี่คือหลักการเขียนพื้นฐานเบสิกของภาษาอังกฤษ The most ความจริงเราต้องเขียนต่อเนื่องนะคะแต่ว่าเราก็ต้องเว้นระยะการเขียนให้ได้จบเป็นประโยคประโยคไปเป็นคำๆไป The most important in the first ใช่ไหมคะถ้าเราพูดถึงว่างานวิจัยนี้เป็น in the first แต่เขาบอกว่า the most important in physical หรืออะไรคะ is physical ใช้ is นะคะเพราะว่า เขา ใช้การอธิบาย เรื่องกายภาพนะคะเป็นการใช้ verb to be is am are แต่ว่าเราใช้ is เพราะเราเรามาใช้กับอะไรคะ the most important ที่ความสำคัญที่สุด แล้วก็ต่อเนื่องที่ กายภาพ is physical appearance แล้วเป็นจุด full stop ก็คือจบประโยคนี้ แปลเป็นภาษาไทยนะคะ เวลาที่เราทำข้อสอบเพื่อให้ได้คะแนนเพิ่มขึ้นนะคะเราก็สามารถที่จะ ใส่รายละเอียดของคำแปลในการขยายความได้แต่ว่าเราจะไม่แปลแบบเยินเยอะเกินไป หรือการใช้คำอย่างฟุ่มเฟือย นะคะก็จะทำให้ ดูเหมือนกับไม่เป็นมือโปรในการเขียนภาษาอังกฤษนะคะแต่ว่างานเขียนจะเป็นงานที่ค่อนข้างเป็นทางการ ไม่เหมือนการพูดนะคะการพูดสนทนากันยังค่อนข้างที่จะเบสิกแล้วก็ เข้าใจกันง่ายๆไม่ต้อง ใช้ คำศัพท์ทางการมากนะคะ งานเขียนลักษณะนี้นะคะจะเป็นงานเขียนบทความนะคะบทความทาง ระบบออนไลน์โซเชียลมีเดียที่เป็นทางการนะคะแล้วก็งานเขียนทาง ราชการ หมายถึง ในแบบฉบับที่เป็นทางการของทุกประเทศนะคะ หรืองานเขียนหนังสือประเภท นักวิชาการเขียนหนังสือนะคะก็จะต้องเป็น วิชาการที่ มีความแม่นยำของไวยากรณ์ ถ้างานพูดเพื่อสื่อสาร ยังอนุโลมได้นะคะเพราะว่างานพูดเป็นงานที่ ใช้ไหวพริบ ในการสนทนาสื่อสาร ทีนี้มาดูว่าบทความนี้พูดถึงเรื่องอะไรคะรูปร่างหน้าตาของคุณ หมายถึงทางกายภาพรูปร่างหน้าตาในที่นี้ไม่ได้หมายความว่า หน้าตาแบบถ้าเราใช้คำพูดว่าสวยหล่อหรืออะไรแบบนี้นะคะสวยหล่อหรือว่าน่ารักหรือ ยังไงคืออาจจะเป็นในลักษณะของ การที่เราสำรวจร่างกายนะคะรูปร่างหน้าตาการแต่งกายหรือบุคลิกภาพนะคะไม่ได้หมายความว่ารูปร่างหน้าตาจะต้องสวยหล่อ หุ่นแบบใดอะไรอย่างนั้นนะคะคำว่ากายภาพเพราะว่า ทางกายภาพของ ของคนแต่ละคนนะคะมีความแตกต่างกันแล้วก็สวยหล่อหรือดูดีหรือไม่ในในแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันนะคะเป็นเรื่องจำเพาะบุคคลซึ่งในสายตาผู้ที่มองย่อมมองแตกต่างกันนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเรื่องอื่น ที่ลักษณะทางกายภาพ การแต่งกายบุคลิกนะคะหรือว่าความสะอาดนะ ตรงนี้ใช้ภาษาอังกฤษว่า your your นะคะ ก็คือ your แปลว่าของคุณ your looks เมื่อจบประโยคนี้คะ จุด full stop นี้ More than anything else เราก็ใส่เครื่องหมายคอมมานะคะ Plays a very important role in first impression มาต่อเนื่องประโยคนี้นะคะ R O L E คำนี้แปลว่าการสวมบทบาทนะคะ plays a very important role in first impression การสวมบทบาทก็คือ อ่า มีหน้าที่ใดก็ต้องสวมบทบาทนั้นแบบนี้นะคะ แปลได้ว่ารูปร่างหน้าตาของคุณ เหนือจากสิ่งอื่นใดทั้งหมด หมายความว่าลักษณะบุคลิกภาพนะคะ มีบทบาทสำคัญมากสำหรับความประทับใจครั้งแรกก็เป็นงานวิจัยของนักจิตวิทยา เขียนเป็นภาษาไทยให้นะคะ
คุณจะมองก้มมาขังทำไม
อ่านะคะนี่คือเป็นเนื้อหาของบทความแต่ว่าวิทยากรก็ขออนุญาตสรุปเรื่องความประทับใจนะคะไม่ได้หมายความว่าเพียงครั้งแรกเท่านั้นยังหมายถึงการทำงานร่วมกันนะคะการเรียนการศึกษาร่วมกันการใช้ชีวิตร่วมกันในสังคมนะคะวันนี้หมอขออนุญาต สรุป ในเรื่องของการเขียนการอ่านแปลภาษาอังกฤษเพียงเท่านี้นะคะขอให้นักเรียนนักศึกษาและวัยทำงาน ทุกคนทุกท่านประสบความสำเร็จและพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ